สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Jirawan Channel สิพามาเบิงสถิตินะคะ สถิติให้หวยของเจ้าแม่มีตังเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 เนาะค่ะ เลขล่างออก 29 เจ้าแม่มีตังให้ 292 ค่ะ พี่น้องสามารถย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าได้เด้อค่ะ ที่ Jirawan Channel ค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งงวดวันที่ 16 กรกฎาคมกันค่ะ ว่ามีตังสิให้ตัวใดเนาะจ้าเนาะ ไปเลยค่ะ จ้างวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะค่ะ เลขบนออก 725 เนาะค่ะ มีตังให้25จ้า ไปค่ะ ไปเบิ่งงวดต่อไปจ้ะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 64 เนาะค่ะเนาะ จ้า มีตังให้261 กับ 281 เนาะค่ะ เลขออก 261 ค่ะ งวดนี้ได้3ตัวเลยจ้ะ งวดที่ 4 นี่จักสิเข้าหรือบ่เข้าก็บ่ทันรู้เลยค่ะพี่น้อง รอเบิ่งเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ